วันนี้มาอยู่กับกระบะคันนึงนะเป็นกระบะาสายทำมาหากินแล้วแบบว่าทำล้อมาเรียบร้อยเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างแล้วตัวนี้เป็นรถปี22โคตรใหม่ไหม่แค่20,000ื่นนะครับไม่มีรถชนหนักไม่มีรถพิกามใหม่แท้ร้อในสัญญาเลยถ้าเจอเอามาคืนได้เลยนะนี่ <S <S บอกเลยคันนี้นะเริ่มจัดไฟแนนซ์ได้ออกรถฟรีดาวได้นะถ้าท่านใดมีคิดิตเกินปีไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทน,นะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะคิวคอนเฟิร์มนะที่รถมือสองรถสวย p c c a r รจักรพุธนะครับวันนี้มาอยู่กับกระบะคันนึงนะเป็นกระบะสายทํามาหากินแล้วแบบว่าทําล้อมาเรียบร้อยตอนแรกไปก็ล้อกระถาเราลงล้อแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะครับ <Yeah. S 1> ขวัญใจแบบเวอันรุ่น1.9ตัวตึงเลนขวานี่ห้ามพลาดเลยนะคันนี้นะเป็นกระบะแค็บเดี๋ยวพาไปดูของสร้างแล้วตัวนี้เป็นรถปี22โคตรใหม่ไม้แค่20,000ื่นนะครับรถ oh. ปี22่สิบสไม้สองหมจะหาได้ที่ไหนอะแล้วรา,ราคาราาคหายจากป้ายแดงไป200,000กว่าบาทผมูมอง่าคุ้มมากคันนนนีีี้้่่เเเดด๋ยยวแกกะครืองใหูัล เป็นเครื่อง1.9นะตัวนี้เป็นเครื่อง i su z u d d i 1.9นะครับแล้วบอกเลยแผ่นเพจดูดิแผ่นเพจยังไม่ได้แก่เลยเนี่ยตึงๆอยู่เลยนะแล้วน็อตฝากระโปรงไม่มีการแกะการถอดเพราะที่นี่รับประกันเลยนะครับไม่มีรถชนหนับไม่มีรถพิซคว่มไม่แพ้ร้อยเอเซ็นในสัญญาเลยถ้าเจอเอามาคืนได้เลยนะนี่ เป็นไงครับรูยังกลมอย่างนี้เลยนะถ้าใครหากระบาดใช้งานเป็นกระบาดแขปนะครับจะเอาไปใช้เขาเรียกอะไรนะนะขนของหนักได้หรือเอาไปใช้ไปเที่ยวก็ได้หรือเอาไปแต่งสิ่งก็ได้แล้วแต่เลยนี้ในรถปี22นี้ตัวนี้เป็นตัวรุ่นสเปซแฉกนะครับเดี๋ยวพาดูข้างในกันเลยใหม่มากกันนี้เพราะว่าเรือนหม่แค่สองเหมือนนี่ลืมไม่ดูล้อแม็กลงล้อวีลมาเรียบร้อยแล้วตอนแรกเป็นล้อกระถาเราจัดทรงมาให้เรียบร้อยเป็นล้อแม็กนะครับ ได้ล้อแม็กใหม่ๆไปเลยไม่ได้บวกราคาเพิ่มด้วยจัดให้ฟรีกันไปเลยนะครับผมบอกเลยคันนี้นะเริ่มจัดไฟแนนซ์ได้ออกรถฟรีดาวได้นะถ้าท่านใดมีคิดิตเกินปีไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทน,นะครับแล้วมีโปรโมชั่นผ่อนฟรีแรกให้ด้วยนะแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนึงคือขับฟรี90บวันถ้าใครมาออกรถเดือนนี้เท่านั้นนะได้ขับฟรี90วันถ้าออกเดือนหน้าไม่ได้แล้วนะครับนี่ข้างในจะเป็นสีดําแบบนี้เลยนะตัวนี้นะใหม่ๆมากๆได้จองเรียบร้อยแล้วตัวนี้เป็นเ Auto กียร์ออโต้ ท่านใดที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมหารถแบบใช้งานขนของแล้วขับในเมืองไม่อยากเมื่อยขาเข้าขาหรือขับไม่เป็นขับเป็นแต่เกียร์ออโต้ที่ร้านเราก็มีให้นะครับแพรก็เปิดได้กว้างสบายอย่างนี้เลยนะครับผมแพรก็นั่งได้กว้างสบายเลยถ้าใครกำลังมองหารถกระบะนะบอกเลยที่ร้านเรามีประมาณ40คันนะครับมีทั้งยูสุโตยต้ามีหมดแล้วบอกเลยว่าราคาเบามากๆได้ปีใหม่อย่างนี้ปี22ไม่20,000ื่นเหมือนออกป้ายแดงเลยข้างหลังนี่พื้นกระบะแทบไม่ได้ใช้งานเลยครับ พื้นกระบะนี่ยังใหม่ๆถ้าพื้นกระบะใช้งานนี่ต้องมีรอยรอยขูดรอยอย่างแน่นอนไม่เคยติดแครี่บอยด้วยนะคันี้นะถ้าใครหารถอยู่นะครับกระบะแขบนะครับทรงประมาณนี้นะแล้วแบบว่าเดิมทังคันนะไปที่ไหนไม่ได้ต้องมาที่นี่ที่เดียวเลยแล้วท่านใดนะหากระบะใช้งานอยู่แล้วอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมอยากออกาารถสักคันอยากจัดไฟแนนซ์ไม่มีเวลาเดินทางมากรุงเทพนะครับเรามีบริการ จัดไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านนะครับเราวมีการส่งรถฟรีให้ด้วยหรืออยู่แถวกรุงเทพแถวนนทนอยู่แล้วอยากมาลองขับมาขับได้นะที่ PCC Car ราชพฤกษ์นะครับไม่ห่วงรถอย่างแน่นอนมาดูได้มาลองสตาร์ทได้เลยแล้วก็บอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์เนสองวันก็รู้ผลแล้วอีกวันนึงรับรถได้เลยนะฮะถ้าใครอยากได้นะต้องรีบนะเพราะว่าหมดโปรแล้วนะเดือนนี้นะขับฟรีเก้าสิบวันนะถ้าใครอยากให้รีวิวรถขั้นไหนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์มานะเดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูนะครับแล้วก็ใครสนใจมาไม่ถูกเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ให้ไลน์ไว้เดี๋ยวส่ง G p S ไว้จะมีแอดมินตอบ24ชั่วโมงนะถ้าใครสนใจรีบทักเข้ามานะครับ